ชมครับวันนี้นักเรียนโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมนะครับที่จังหวัดตากครับก็จะพาไปเรียนรู้นะครับผ่านการทัศนศึกษาที่หมู่บ้านมะโอโคะที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตนะครับตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านที่นั่นติดตามจากรายงานนะครับ
เราก็ได้เดินทางมาถึงหมู่บ้านมะโอโคเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างบอกเลยนะคะ ว่ามีเยอะแยะมากมายมาก
ไปกันเลย
วันนี้พวกเราได้ออกมาทัศนศึกษาที่หมู่บ้านมะโอโคะ อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ที่อยู่ในโครงการจัดตั้งหมู่บ้านยำชายแดน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อให้ชาวบ้านที่นี่นะคะ ไม่ต้องอพยพไปอยู่ต่างพื้นที่ และเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ใหม่เข้ามาก็คืออินทผลัมนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราไปฐานที่ 2 คือฐานเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินทางไปฐานที่ 3 ต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามันจะมีอะไร ไปเลยค่ะ
นอกจากพวกเราจะได้ทั้งความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ก็ยังได้มาศึกษาการทอผ้ามะโอโคะซึ่งเป็นผ้าทอมือของชาวบ้านที่นี่ และยังได้ลงมือย้อมสีผ้าอีกด้วยค่ะ
တာတော့တာပြောပါနေဘာလေးနေဘယ်လေးနေဘယ်တော့ဟာကနေစေတီကေကိုကေဝါဘာညောနော်တော့ဘာဒန်သာကေဝါတော့ဘေတော့ဝါတော့ဘေတော့ကွာကွာတကီပါနေဘာမနေစီဘာမဲတော့ဘာဟာခုထနေလူနော်ထနေလူတော့ဘာကထောရလောစီဘာဝဝေအဝါရလာဟာမနေတေဝါဘေနော်တာတော့တာရလဖီတော့ဘာမစေတီမာကောရနော်
และนี่นะคะก็เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักเรียนโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคม ที่ได้มาเรียนรู้วิถีชีวิตของหมู่บ้านมะโอโคะที่มีผ้าทออันงดงามของชาวบ้าน และการนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตที่เรียบง่ายของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
สำหรับทริปการไปศึกษาดูงานที่หมู่บ้านมะโอโคทริปนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าได้ความรู้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง การทอผ้าพื้นเมือง และก็ที่มาความเป็นไปของหมู่บ้านนะคะ พวกเรานะคะจะนำความรู้ที่ได้มาเหล่านี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ